ห้องเรียนเตรียมอนุบาล กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูเฟิร์นเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปฟังเสียงสัตว์แต่ละชนิด ว่าสัตว์แต่ละชนิดเขาร้องกันแบบไหนบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
สวัสดี ฉันบ๊อบ เรามาฟังเสียงสัตว์กันเถอะ เธอได้ยินเสียงเป็ดไหม แควกแควกแควก ลองมาฟังเสียงเป็ดสิ แควกแควกแควก เธอได้ยินเสียงไก่ไหม เอกเอกเอกลองมาฟังเสียงไก่สิ เอกเอกเอก เธอได้ยินเสียงม้าไหม ฮีฮีฮี ลองมาฟังเสียงม้าสิ ฮีฮีฮี เธอได้ยินเสียงวัวไหม มอมอ ลองมาฟังเสียงวัวสิ มอมอมอ เธอได้ยินเสียงหมูไหม อูดอูดอูด ลองมาฟังเสียงหมูสิ อูดอูดอูด เธอได้ยินเสียงแกะไหม แบะแบะแบะ ลองมาฟังเสียงแกะสิ แบะแบะแบะ เธอได้ยินเสียงสุนัขไหม หงหงหง ลองมาฟังเสียงสุนัขสิ หงหงหง เธอได้ยินเสียงแมวไหม เมียวเมียวเมียว ลองมาฟังเสียงแมวสิ เมียวเมียวเมียว เธอได้ยินเสียงลิงไหม เจียกเจียกเจียก ลองมาฟังเสียงลิงสิ เจียกเจียกเจียก เธอได้ยินเสียงสิงโตไหม คราวคราวคราว ลองมาฟังเสียงสิงโตสิ คราวคราวคราว เธอได้ยินเสียงนกฮูกไหม ฮูกฮูกฮูก ลองมาฟังเสียงนกฮูกสิ ฮูกฮูกฮูก เธอได้ยินเสียงกบไหม อบอบอบ ลองมาฟังเสียงกบสิ อบอบอบ เธอได้ยินเสียงงูไหมฟูฟูฟู ลองมาฟังเสียงงูสิฟูฟูฟู เธอได้ยินเสียงแมลงวันไหมวีวีวี ลองมาฟังเสียงแมลงวันสิวีวีวี เธอได้ยินเสียงลาไหมฮีฮอฮอลองมาฟังเสียงลาสิฮีฮอฮอ เธอได้ยินเสียงห่านไหมกาบกาบกาบลองมาฟังเสียงห่านสิกาบกาบกาบ สนุกกันไหมเด็กๆสนุกครับเธอมาได้ตลอดเวลาเลยนะ
กันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเสียงสัตว์แต่ละชนิดไปแล้ว เด็กๆจำเสียงสัตว์ชนิดไหนได้บ้างเอ่ย แอบถ้าเป็ดร้องยังไงคะ กาบกาบใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแมวร้องเมียวเมียว เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นมีภาระงานมาให้เด็กๆได้สนุกกันอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆร้องเสียงสัตว์แต่ละชนิดมาให้คุณครูเฟิร์นฟังสามชนิด อัดคลิปส่งคุณครูเฟิร์นมานะคะ สวัสดีค่ะ